สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเต้ NTP นะครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะมาทำเจสสิก้านะครับขึ้น hyper นะ ซึ่งผมเนี่ยได้เก็บจุติ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แล้วก็อัพกันเลยไป เออ แบบไม่รอช้านะ อัพกันเลยนะครับผมขึ้นไปเลย เปิดคลิปมาก็อัพขึ้นเลยอ่ะเออ ก็สุดจัดนะครับ ปั้นเองนะ ไอ ดี ที่สี่ของผมเนี่ยเจสสิก้าขึ้นเป็น hyper แล้วนะครับผม เออ แล้วก็ไปเพิ่มระดับกันอีกนิดนึงนะครับ ยัดกบให้ อุ้ย กบ ระดับแล้วก็ชนิดพิเศษ อ่า กบเจ็ดดาว ไป กบ อี เอ็กซ์ พี เจ็ดดาวนะครับ ยัดไปให้หมดนะครับ เป็นตัวที่แบบหาค่อนข้างง่ายนะ ในภารกิจประจำวันก็มีให้ทุกวันนะครับผม เออ ก็ได้รับทุกวัน ไม่ต้องเก็บไว้นะครับ ใช้ใช้ไป อ่ะ เรียบร้อยนะครับผม ขึ้นเป็น hyper หนึ่งร้อยสี่สิบ ไปเทียบเรียบร้อยแล้วครับผม อ่ะ เราก็จะลองแบบทีมผมตอนนี้ก็มี buff อมตะแล้วนะครับผม นี่สร้าง barrier ห้าวินะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิตเนาะ แล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะครับผม อ่ะ ก็ไปดูกันดีกว่า ว่าจะโหดสักแค่ไหนนะครับ ใน พี วี พี นะมีอยู่ เก้า คนลุงนะครับ เล่นได้ สี่ ตานะครับ โอ้โห ทีมแรกมานะครับ ก็เจอบอสเคนะครับผม เจอดาวินชีนะครับผม อื้อหือ เชลลี่หน้าไม้นะครับ ก็ไปลุยกันเลยดีกว่า ก็แบบอยากจะทดสอบความสามารถของเจสสิก้าที่ขึ้น hyper นะครับ ว่าจะแบบมันจะสุดยอดแค่ไหนนะครับ เออ ทั้ง damage รุนแรงแล้วก็ทางแบบอมตะเนาะ อ่ะ auto คูณสองเลยครับผม อ่ะ ดูก่อน อ่ะ สูง <laughs> ปรับคุณภาพนะ เดี๋ยวจะได้แบบเห็นตัวกันชัดๆนะครับผมว่าแบบหล่อเท่หรือเปล่า นี่ โอ้โห เจสสิก้าเป่าเลยนะ เมื่อกี้เป่ากระเด็นเยอะเลยนะ โอ้โห เขา max สองตัวนะครับผม เราจะสู้ไหวไหม เรา max แค่หนึ่งตัวนะ มีแต่ชินจังของเรานะที่ max นะ โอ้โห ดูดิ โดนเสกเป็นแบบกล่องตัวตลกหมดเลย โอ้โห เชลลี่หน้าไม้เขาได้เริ่มแบบเริ่มพังงาดแล้วครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็มีนะเชลลี่หน้าไม้ เดี๋ยวผมขอเก็บกบนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำคลิปปั้นเชลลี่เนาะ ปั้นเองนะครับ เออ ปั้นเชลลี่ขึ้น hyper หรือไม่ก็ ultra นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันมีอะไรให้อัพบ้างนะ ถ้าอัพขึ้น hyper ได้จะดีมากนะครับ เพื่อที่จะแบบทีมผมเนี่ยจะได้มีเพิ่มแร่อยู่สามตัวนะครับ เออ นั่นก็คือชินจังนะครับ ฮิมาวาริ แล้วก็ เออ ช็อตกันเนาะ แบบ combo เพิ่มแร่สามตัวนะ คือไม่ ไม่ต้องได้ ไม่ต้องได้ปล่อยตัวนะครับ อ่ะ ก็พูดถึงตอนนี้นะครับ เจสสิก้าเราก็แบบเป่ากระเด็นหมดนะครับ ใครแบบหน้าออกมาแบบเดินหน้าออกมาจากป้อมก็คือแบบต้องล้มระเนระนาดนะ ลุกไม่ขึ้นนะครับผม ตายทั้งยืนนะครับ พัดมาเราไม่พัดกลับนะครับผม เออ เราแบบ นี่ไง เป็นไง ตายทั้งยืนนะครับผมเออไม่ต้องได้เดินนะอ่ะบอสเคนะครับบอสเคแม็กนะเป็นไงดูกันโอ้โหโดนเปลี่ยนฝั่งนะ โอ้โหขนาดแบบธาตุแพ้ทางนะครับผมฮิมาวาริเป็นธาตุไฟเนาะซึ่งบอสเคเป็น ธาตุน้ำนะเออยังแบบฮิมาวาริถือว่าเป็นตัวที่โกงนะคือแบบ สุดจัดเลยธาตุแพ้ธาตุธาตุแพ้ทางเออยังสามารถลำนำเย้ายวนได้แล้วก็ติดดีด้วยนะคือสุดจริงๆนะผมตัวนี้นะใครมีก็เอามาเป็นตัวป่วนประจำทีมได้เลยนะครับ อ่ะทีมนี้นะครับมี โคนี่อามาทิสึนะครับแล้วก็ บาวนักมายากลนะอ่ามีปิ้งย่างแม็กนะครับผมมีดาวิชีด้วยไปเราลองไปดูความสามารถ ของเจสสิก้ากันว่าจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับผม อ่ะปล่อยตัวไป auto คูณสองครับผม นี่มี buff อมตะแล้วทีมเรา ดันไปครับผม โอ้โหเขากดอมตะมาผมไม่กดเลยนะเออแบบโนเทมนะครับผมน่าจะสู้ได้สบายๆนะดูจากการแบบที่ทีมเราเนี่ยสร้างกองทัพนะครับผมทีมเราเนี่ยได้สร้างกองทัพขึ้นมาเป็นเยอะแยะเลยนะครับ เออดูดิ อาม่าก็ยืนแบบปะทะนะ คือไม่กลัวตายนะครับผมนี่ buff อมตะเราก็แบบ buff รัวๆนะดูดิ สีทองเหลืองอลามทั้งทีมนะ สุดจัดเลยนะครับผมนี่ทองเหลืองอลามทั้งทีมนะ อ่ะพัดมาเราไม่พัดกลับด้วยอ่ะเออก็คือแบบก็ใจใจอยู่แล้วป่ะ อุ๊ยอุ๊ย <laughs> ผมว่าเริ่มเริ่มเริ่มแย่แล้วนะทีมเริ่มแย่แล้ว อุ๊ยผมแย่แล้ว หมอปลานะหมอปลาโอ้โหผมพัดละผมผมผมแย่ผมแย่ แข่งหน้าป้อมแล้วก็ลงลูกไฟไปอีกทีนึง อ่ะ มาดีมา โอเคต้องเสีย item นะคือทีมของเขาแบบมีตัวโหดๆนะ ถือว่าสุดยอดนะครับผมอาม่ากับ เอ่อ บาวนักพนันนะ อ่ะ จะจบได้หรือเปล่าโอ้โหตึงจัดเลยนะครับผมดูดิ ดูบาวดิคือแบบยืนปะทะแบบยืนรับ damage ล้วนๆเลยอ่ะ คือสุดเกิน จบไปได้นะครับผมโอ้โหตึงสุดๆเลยนะ อ่ะทีมต่อไปกันเลยครับผมเหลืออีก หกคนลุงนะอีกสามตานะโอ้โหตานี้นะครับมีคิงนะครับผมแล้วก็มีคิริวเนาะซึ่งเป็นตัวที่โอ้มีมิริมด้วยโอ้โห ลองกันไป มีตัวโหดหลายตัวนะก็คือแบบอยากจะลองวัดดูนะครับผม ซึ่งผมก็มีแบบชินจังแม็กตัวเดียวอะเออก็คือจะเอาไปแบบงัดพวกนี้นะจะไหวหรือเปล่ามาดูกันมา อ่ะเจสสิก้าเราเป่านะเมื่อกี้นะ อื้อหือคิงต้านทานไม่ไหวนะ คิงตายฟื้นนะเมื่อกี้นะ อ่า แบบ เออ บอสเคนะ ก็โดนลำนำเย้ายวนนะครับผม อ่า ต้องลงลูกไฟช่วยนะครับ ไม่งั้นตายห่าหมดเลยทีมผมเนี่ย อ่ะ เอาไง อ่ะ จะล้มทั้งยืนหรือเปล่า เจสสิก้าเป่าดิ เป่าแบบเนี่ยล้มทั้งยืนนะครับผม คือตายทั้งยืนเลยดีกว่า เออ ไม่ล้มทั้งยืน ตายทั้งยืนเลย โอ้โห สุดจัดจริงๆครับผม แล้วก็ทีมที่แบบทีนี้ก็ที่ชนะง่ายก็เพราะว่าเขาเป็นธาตุไฟนะ เออ มีธาตุไฟเป็นหลักซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งผมเป็นทีมธาตุน้ำอยู่แล้วก็ที่ชนะก็ไม่แปลกนะครับผม เพราะว่ามันแพ้ทางกันนะครับผม ทีนี้นะครับ อื้อหือ มีริมนะครับ โอ้โห มีแบบอินุยาชะนะครับ โอ้โห โอ้โห น่ากลัวนะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปนะมา เฮ้ย ลองวัดกันหน่อยนะครับผม คือแบบตัวเขาสุดจริงนะ อินุยาชะแม็กนะ เฮ้ย ต้องลองว่ะ อ่ะ ผมเล่นทีมสองเลยนะครับผม เพื่อที่จะแบบเห็ดพิษเป็นสตันนะ เรามาดูผลงานเห็ดพิษกันนะครับผมว่าจะแพ้ตัวใหม่หรือเปล่า เห็ดพิษออกมา อ่ะ มีสตันไหม ไม่มีนะ <laughs> งั้น งั้น งั้นเล่นทีมเดียวพอละ เขาแช่เรานะ เราก็แช่แล้วก็สวน สวนกลับ เออ แช่มาแช่กลับนะครับผม นี่ มา เราหวังพึ่งเจสสิก้าเราเป่านะ อุ้ย เห็ดเราสตันนะเมื่อกี้นะ ใช่หรือเปล่า หรือว่าตาผมฝาดไป อ่ะ หวังให้เห็ดสตันนะครับผม ถ้าเห็ดสตันก็คือสุดยอดนะ อ่ะ ดูกัน เห็ดเราใช้งานได้ดีหรือเปล่า เออ แบบนักบวชหญิงกับเห็ดเนี่ยมา เห็นแบบคนแบบใช้เห็ดแทนนักบวชหญิงก็ดีนะ อ่ะ ก็สำหรับผมนะครับ คือมันก็ใช้งานแตกต่างกันนะ อ่า นี่เห็ดสตันแล้วนะเมื่อกี้นะ คือมันใช้งานแตกต่างกันนะครับผมสองตัวนี้นะ เห็ดก็ skill ลึกนะครับผม ลึกจริง อันนี้ผมยอมรับเลย เห็ดนี่ skill ลึกมากนะครับ ซึ่งนักบวชหญิงนี่ก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะ เออ skill ก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ นี่ โอ้โห สุดจัดนะทุกคน คือเจสสิก้าแบบมีแบบ buff อมตะปุ๊บ คือทีมผมเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะ ดูดิ เออ ผมอาจจะดันขึ้นเพชรได้นะ อ่ะ รอบสุดท้ายนะครับ อุ้ย ผมจะดันขึ้นเพชรหนึ่งได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับผม อ่ะ ทีมนี้นะครับผม ดาวินชีแม็กนะ ตัวก๊อปนะ ซึ่งผมยังไม่ได้รีทีมเลยนะครับผม เออ สังเกตตรงที่แบบโบนัสนะ เห็นโบนัสด้านหน้าไหม เริ่มการต่อสู้นะ นั่นแหละ ยังไม่ได้รีทีมสักทีมเลยนะ คือเจอทีมไหนก็ใส่หมดนะครับผม อ่ะ ก็ลองดูอีกทีมหนึ่งนะครับผม ทีมสุดท้ายแล้วนะ โอ้โห คือแบบผมรู้สึกว่าทีมผมนี่มันจะโหดขึ้นเยอะเลยนะ ผมจากหลังจากที่แบบปั้นเจสสิก้าขึ้นมานะ เป็นตัวยืน ไม่ใช่ดิ เป็นตัว buff damage นะครับ เออ เป็นตัว buff แล้วก็เป็นตัว damage เออ ต้องพูดแยกกันนะ buff damage นี่เดี๋ยวคนดูเขางงนะ เอ้ย buff damage อะไรวะ คือเป็นตัว buff อมตะ buff heal นะครับ แล้วก็ buff ล้างสถานะเนาะ แล้วก็เป็นตัว damage หลักด้วยนะครับผมที่แบบรุนแรงใช้ได้เลยนะครับ ดูดิเป่ากระเด็นหมดอะ คือแบบลงล้มทั้งยืนอะ เออ หลับกลางอากาศอะ หลับแบบไปไม่หลับ ไม่ ไปไม่หลับเฉยเลย ไปแบบไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฝืนไม่มีหนีก็ไม่พ้นนะ เออ เจสสิก้าเนโครแมนเซอร์นะ ใครมีนะครับผม ถ้าปั้น max ได้นะ ปั้น max เลยครับผม สุดจริงนะ อย่ารีรอนะครับ อ่ะ ขึ้นมาอยู่ที่ทองหนึ่งแล้วนะ ผมจะปั้นขึ้นเพชรสามได้หรือเปล่าเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราพรุ่งนี้นะ ผมจะทำ เอ่อ shotgun นะครับผม ขึ้นเป็น น่าจะเป็น hyper แหละ เพราะผมเก็บ hyper ก็ได้เท่าไหร่ละ อ่ะ เหลืออีกประมาณสามล่างนะครับผม อีกสามล่างนะ เออ ถ้าผมเก็บ hyper ได้ ผมจะปั้นขึ้น hyper นะครับ แล้วก็ยัดกบให้นะ กบมีอยู่สามตัว อ่ะ หอคอยยังไม่ได้ไต่นะครับผม ซึ่งถ้าไปเล่นหอคอยก็จะได้มาอีกหนึ่งตัวนะ นี่หอคอยได้หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งก็จะทำ shotgun ขึ้นได้นะ อ่ะ ฮิมาวรีนะครับ ผมก็จะสลับเป็น hyper เหมือนกันนะครับผม อ่ะ เหลืออีกประมาณนี้นะครับ ไม่เยอะนะ เหลืออีกสามตัว เฮ้ย เออ สี่ตัวนะครับผม ถ้าเป็น hyper ได้เนี่ย สามตัวเนี่ยจะเป็นมีความสามารถเพิ่มแร่นะ นี่ เพิ่มแร่ คือแบบศัตรูเล่นยากนะครับผม เจอเพิ่มแร่เข้าไปนะ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะ สำหรับการทำเจสสิก้าเป็น hyper นะครับ ซึ่งสุดจริงนะครับ ปั้นเองนะ เออ เป็น ไอ ดี ที่ผมแบบปั้นตั้งแต่ลูกกระเจี๊ยบเลยนะ ตั้งแต่ป้ายเหลืองเลยนะ เออ ยันตอนนี้นะครับผม ซึ่งก็โหดขึ้นมากเลยนะครับผม อ่ะ ชอบกดไลค์ แชร์ กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ช่อง YouTube เต้ NTP Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.